ต่อไปนะครับผมคือทฤษฎี Post Freudian Theory เป็นทฤษฎีจิตวิทยาของ Erik Erikson ซึ่งทฤษฎีนี้นะครับผมก็ได้กล่าวถึงอีโก้ของทฤษฎีทางจิตวิทยาของฟรอยด์แล้วก็ State of Psychosocial Development คือ ขั้นตอนของการพัฒนาการของเด็กในสังคมนั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็จะประกอบไปด้วย 8 ขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ การที่จะผ่านแต่ละขั้นตอนก็จะต้อง ทำเป็น step นะตั้งแต่ 1 ไป 2 2 ไป 3 ไปเรื่อยๆจนถึง 8 ขั้นตอนที่ 1 คือจะเกิดขึ้นเมื่อเด็กอายุ 1 ขวบนะครับ Trust เนี่ยนะบอกไว้ว่าถ้าเด็กได้รับการตอบสนองอย่างสม่ำเสมอและอบอุ่น โลกนี้จะไว้วางใจน่าอยู่ Mistrust คือเด็กที่ไม่ได้รับตอบสนองอย่างอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอจะมองว่าโลกนี้มันน่ากลัวนะ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่า ฝั่งซ้ายอ่ะของทุกข้ออ่ะมันคือเด็กมีสุขภาพจิตดี ฝั่งขวาคือเด็กมีสุขภาพจิตไม่ดีนั่นเอง แล้วมันจะเป็น stage ไปเรื่อยๆตั้งแต่1ถึง8นะครับ ต่อนะครับที่2นะครับ ที่เด็กอายุ2ขวบ autonomy เด็กจะเริ่มมีความรู้สึกว่ามีตัวตน shame and doubt เด็กจะมีความรู้สึกสับสน มองว่าเกิดมาเพื่ออะไร ข้อ 3 เมื่อเด็กอายุ 3 ขวบ Integrative เด็กจะเริ่มรู้ว่ามีตัวตน เริ่มมีการสัมผัสจับนู่นจับนี่ ใช้ร่างกายสำรวจโลก Guilt เด็กจะรู้สึกผิดไม่กล้าทำนู่นทำนี่ ข้อ 4 ประมาณอายุ 4 ขวบ Industry คือเด็กจะเข้าเรียนหนังสือเป็นวัยเรียนแล้วนะครับ ก็จะมีความขยันในการใฝ่รู้ ตื่นเต้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Inferiority เด็กจะรู้สึกว่ามีปมด้อย ข้อ 5 ข้อ 6 จะข้าม stage ไปแล้วนะครับ จะเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับ ประมาณอายุ 12-15 ปีนะครับ ข้อ 5 ข้อ 6 เนี่ย Identity นะครับผม เด็กก็จะเริ่มบอกว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร อันนี้ identity confusion เด็กก็สับสนตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเองไม่ชอบอะไร intimacy นะครับ เด็กจะเดินเข้าไปคุยกับสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มอื่น จะมีกลุ่มที่ชัดเจน isolation เด็กจะเริ่มที่ไม่กล้าจะมีกลุ่ม ไม่สามารถเข้าพรรคพวกได้ 7 กับ 8 นี่เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะครับ 7 จะเป็นวัยผู้ใหญ่ประมาณ 50 ปี และก็ 8 จะเป็นวัยชรานะครับ ประมาณ 70-80 ปี generativity ก็คือผู้ใหญ่อยากจะแบ่งปันสิ่งต่างๆ ให้กับเด็กวัยต่อไป stagnation คือผู้ใหญ่รู้สึกขาด ว่าวัยนี้ยังไม่ได้ทำอยากแสวงหาสิ่งต่างๆ ให้กับตัวเอง ดึงทุกอย่างเข้าหาตัวเอง 8 ก็คือ integrity integrity คือผู้ใหญ่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายปลงชีวิตแบบเข้าใจ Despair คือผู้ใหญ่มีความรู้สึกแย่กับชีวิตมากๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าจิตบำบัด จิตบำบัดคือการปรึกษาเชิงจิตวิทยาก็คือมองว่า สรุปนะ ฝั่งซ้ายอ่ะคือฝั่งที่มีสุขภาพจิตดี ฝั่งขวาคือกลุ่มที่มีสุขภาพจิตที่ไม่ดีนะครับ คือการที่ทำจิตบำบัดเนี่ยจะทำให้คนที่มีอาการทางด้านฝั่งขวา ให้เป็นคนที่มีอาการทางด้านฝั่งซ้าย ซึ่งใช้เวลาพอสมควรเลย แต่คนที่มีอาการฝั่งซ้ายอ่ะสามารถเปลี่ยนเป็นฝั่งขวาได้ ถ้าเจอเหตุการณ์กระทบจิตใจอย่างรุนแรง วิธีการแก้ไขปัญหาคือต้องรีบหานักจิตวิทยาในการช่วยเหลือนั่นเองครับ